ชาวราศีพิจิกทุกท่านในช่วงนี้ก็เข้าสู่ในเดือนของ ตุลาคมทุกสิ่งทุกอย่างที่ เคยไม่ดีในช่วงก่อนนั้นก็จะผ่านพ้นไปได้ และสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้สิ่งใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นไม่ว่าท่าน จะทำอะไรหรืออยากได้อะไร อาจจะได้ของใหม่ๆในช่วงนี้สรุปในเรื่องของการงาน บางท่านนั้นก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน บางคนก็มีทั้งงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบา มาให้ท่านได้ทำกันในช่วงนี้ในช่วงของเดือนตุลาคมเป็นสิ่งที่ดีกับชาวราศีพิจิกในเรื่องของการเงินก็ดีท่านจะไปทำงานที่ดีและมีเงินมีทองเข้ามาหาท่าน บางคนก็จะได้ของใหม่ๆอาทิเช่นจะได้รถใหม่บ้านใหม่หรือจะได้โทรศัพท์ใหม่ๆในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกจะคิดทำอะไรจะมีความสำเร็จอยู่เสมอในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ชาวราศี พิจิกนั้นก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน ชนิดเรียกว่าไม่ขาดสายจะหยิบจับอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการทอง และจะมีลูกน้องบริวารอีกมากมายในช่วงนี้ เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกกันบ้างในด้านของ รายได้หรือว่ากิจการต่างๆในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเคยทำมานั้นที่เรียกว่าไม่ดีก็จะผ่านพ้นไปแต่สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ในด้านร่างกายของท่านและจิตใจของท่าน มีอาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเพราะว่าท่านผ่านงานมามากในช่วงของเดือนที่แล้วบางท่านนั้นก็ผ่านมาหนักเรียกว่าเอาการแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านก็ประจนและก็ผ่านมาได้โดยดีในช่วงนี้ในช่วงต่อไปนี้เข้าเดือนตุลาคมชาวราศีพิจิกนั้นจะอยู่ในจุดที่ดี ต่อจากนี้ไปท่านจะทำอะไร จะมีผู้คนคอยให้กำลังใจท่านและจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนท่านและจะมีการช่วยเหลือหลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าหากว่าท่านเอ่ยปากขอร้องอะไร ก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ ตลอดถึงในเรื่องของการเงินการทองก็ดีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไร ถ้าหากว่าท่านมีเงินมีทองมากมายก็ให้ท่าน จะเหมาะกับการลงทุนอย่างยิ่งในช่วงนี้ ไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรจะมีความสำเร็จ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านจะมีดวงที่ดี ดวงชะตาจะทำให้ท่านร่ำรวย มีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ บางท่านนั้นอยากจะไปเรียนต่างประเทศหรืออยากจะไปทำงานต่างประเทศ ในช่วงนี้ท่านก็จะมีโอกาสได้ไปบางท่านนั้นเคยไปสอบติดสำรองอะไรไว้ แต่ภายในช่วงของเดือนนี้จะมี คำสั่งหรือว่าจะมีคำเชื้อเชิญให้ท่านเข้าไปทำงาน และงานของท่านจะเป็นงานที่ดีในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในราศีที่ดี การที่ท่านจะย้ายงาน หรือท่านจะหางานใหม่ในช่วงนี้ก็จะมีโอกาส อย่างดีในช่วงนี้ถ้าท่านนึกอยากจะทำงานเปลี่ยนงาน ก็จะได้งานที่ดีในช่วงนี้ ท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดี ท่านจะมีรายรับอยู่เรื่อยๆ บางท่านนั้นก็ได้มีโอกาสมีโชคมีลาภ บางท่านนั้นก็ได้มาก บางท่านก็ได้น้อย ก็ขึ้นอยู่กับการ เสี่ยงดวงหรือว่าการที่เรียกว่าท่านมีดวงที่ดี ดวงของแต่ละคนนั้นบางท่านก็ได้มาก บางท่านก็ได้น้อย บางท่านก็ได้มาจากการทำงาน ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันทำงาน ท่านก็ยิ่งจะมีเงินเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆ ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ของชาวราศีพิจิกท่านจะเจอความรักที่ยังไม่จริงจังสักครั้ง บางท่านที่เคยอกหัก เพราะรักก็มีรักไม่สมหวัง บางทีก็โดนหลอกให้ตกหลุมรักในช่วงก่อนนั้น บางท่านก็ถูกรักนั้นจากไป ทำให้ตัวของท่านนั้นน้ำตาตกในร้องไห้จนน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดก็มีในช่วงของเดือนที่แล้วนั้น ถือว่าในเรื่องของความรักนั้น ท่านจะไม่มีดีในช่วงก่อนนั้น ในด้านของความรักจะ ต่อจากนี้ไปก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีท่านจะมีคนเข้ามาเอาอกเอาใจท่านหรือ เรียกว่าเข้ามารักษาแผลใจให้ท่านก็เป็นไปได้ ถ้าเขาเป็นผู้ชายก็ถือว่าหล่อในช่วงนี้เขาจะเป็นคนที่เรียกว่ามีนิสัยดีพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน จะไม่เป็นคนที่เรียกว่าเย่อหยิ่งหรือ จะเอาเปรียบเอาใครหรือว่าจะเอาเปรียบใครนั้นก็จะไม่มีเขาจะเป็นคนที่เรียกว่าคบง่ายใจดีมีมิตรไมตรีเป็นคนที่เรียกว่า พูดจาไพเราะอีกต่างหากในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านเป็นหญิงจะเจอ ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ชายจะเจอผู้หญิงที่นิสัยใจคอดีเป็นกุลสตรี มีพร้อมเรียกว่าจะทำอะไรก็ เหมาะสมอยู่เสมอคุณสมบัติของท่านจัดว่าเป็นหญิงที่ดีมีนิสัยเรียบร้อยเป็นคนที่ใจดีพูดจาเพราะไม่เย่อหยิ่งเป็นคนที่ขยันในด้านของการงานการเรือนอีกต่างหากขยันทำก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของท่านที่ได้พบเห็นกันในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกสำหรับท่านใด ที่มีคู่อยู่แล้วความรักของท่านในช่วงนี้ก็จะมีความสุขบางท่านเคยไปขอเรียกว่าอยากได้บุตรหรือว่าอยากจะได้ธิดาเคยไปขอบนบานศาลกล่าวในช่วงก่อนนั้นแต่ในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภท่านอยากจะได้บุตรีบุตราก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพิจิก จะมีโชคมีลาภอีกแต่หากท่านจะคิดอะไร ในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการและปรารถนาการงานก็ถือว่าดีในช่วงของ เดือนตุลาคมนี้ตั้งแต่ในวันที่ 6 ที่มีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีตุลของเดือนตุลาในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านก็ดีเลิศประเสริฐเสียยิ่งนักจะทำอะไรก็มีความสำเร็จรวมถึงในเรื่องความรักความใคร่ก็มีความดีเกิดขึ้นกับตัวของท่าน จนกระทั่งมาถึงในช่วงของวันที่ 19 จะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนตุลาอีกเช่นเดียวกันอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่าน ก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินคนแวดล้อมก็ช่วยการสนับสนุนและให้กำลังใจท่านอยู่เสมอ คนรักคนใคร่ก็ดีในช่วงนี้ให้ความช่วยเหลือ ท่านจะทำอะไรเขาก็คอยให้กำลังใจท่านอยู่ตลอดไปในช่วงของวันที่ 24 อีกเช่นเดียวกันอันนี้จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีพิจิกจึงส่งแสงสว่างให้กับตัวของท่าน ท่านจะมีความโดดเด่นอีกมากมายในเรื่องของเกียรติยศและโชคลาภจะมีเกื้อกูลและเกื้อหนุนกับตัวของท่าน ท่านเคยลำบากจะทำอะไรไม่มีใครสนใจแต่ต่อจากนี้ไป ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือและให้กำลังใจท่านก็ถือว่าดวงของท่านเปลี่ยนจากหน้ามือมาเป็นหลังมือในช่วงนี้ก็ถือว่าดีดีกับดีมีเงินมีทองอีกต่างหากท่านจะร่ำรวยได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองบางคนเขาบอกว่าท่านจะรวยแล้วรวยอีก รวยเสียจนพร่ำเพรื่อรวยเสียจนน่าเบื่อน่ารำคาญก็มีบางคนก็รวยไปถึงยันลูกยันหลานก็ถือว่าชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนตุลาคมนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นทั้งนั้นในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่ามีอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่มากแต่ก็ขอให้ท่านทำงานเข้าไว้จะเป็นการดีถือว่างานดีเงินดีก็เปรียบเสมือนมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันก็ขอให้ทุกท่านจงหมั่นขยันทำงาน ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันทำในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการกอบโกยความสุขและมีการกอบโกยเงินทองเข้าตัวของท่านท่านจะมีความสุขในเวลาแก่ถ้าหากว่าท่านขยันในช่วงนี้พอท่านแก่ลงท่านก็จะมีเงินนับหมื่นนับแสน เพราะฉะนั้นให้ท่านขยันเข้าไว้จะเป็นการดีไม่ว่าจะเป็นงานอะไรท่านอย่าไปท้อให้ท่านลุยไปเลยท่านจะมีความสำเร็จเพราะท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีพรสวรรค์อยู่แล้วการทำงานก็ถือว่าดี จะทำอะไรก็จะเป็นผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านให้ท่านตั้งอกตั้งใจอย่าไปท้อในเรื่องของการงาน ทำแล้วท่านจะมีโอกาสได้ดิบได้ดีบางคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานรับราชการอันนี้ก็ถือว่าดีในช่วงต้นๆท่านจะลำบากหน่อยอาจจะมีคนคอยใช้คอยสอยท่านอยู่บ่อยครั้งแต่ต่อไปท่านอาจจะมี เจ้านายคอยให้การสนับสนุนท่านท่านอาจจะได้ดีได้ดิบได้ดีมั่งมีเงินทองท่านจะเป็นอีกคนหนึ่งที่มีคนยกย่องและมีคนสรรเสริญชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าตัวของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็รุ่งโรจน์ทำให้ครอบครัวของท่านนั้น มีความสุขมีความเจริญท่านจะอยากได้อะไรในช่วงนี้ ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือว่าของที่เรียกว่าแพงๆในช่วงนี้ท่านก็ได้ท่านตั้งใจอยากได้อะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมก็ถือว่าเป็นเดือนที่ยอดเยี่ยมและดีส่งเสริมในเรื่องของการทำมาหากินและโชคลาภกับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านขอให้ท่านทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบในคลิปต่อไป ครับสวัสดี